ตอนนี้กำลังเดินทางทุกคนเบิ่งรถติดทั้งสองฟากทางเลยบ่แม่นหยังได้ทุกคนเขาเจ้าเรียนคิวเติมน้ำมัน อันนี้ค่อนข้างว่า เฮ้ยทุกคนเขาเจอไอบอลพาเที่ยว <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวเขาสิไปเดี๋ยวเขาสิไปทักเพื่อนเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อนนะ
เดี๋ยวขอขอเข้าน้องๆในหนึ่งเด้อสบายดีไอ้โอ้ยเป็นเอฟซีโดดละ
อ่าสวัสดีสวัสดี ได้สวัสดี โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ยคิดถึงคิดถึงลาวมากเลยไม่ได้มาลาว
น้องก็เป็นสายวอล์กมานำ โอ้โอ้ยตื่นเต้นสั่น
โอ้โห
<laughs> สั่น
เออคิดถึงลาวมากลาวเป็นประเทศที่เที่ยวแล้วสนุกมากนะนี่เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปเที่ยวกับสันติสักเดือนสองเดือนแต่เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
เดี๋ยว โอ้ย โอ้ทุกคนยังสั่นอยู่โอ้ยคนหนาวแตกแบบตื่นเต้นไปทั้งตัวเลยไปเจอไอ้เพิ่นเนาะไอ้บอลเนาะทุกคนเนาะเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของตัวในการขี่รถจักรเที่ยวโอ้สันสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวก็กำลังสิไปเดินทางไปไทยแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้กำลังสิออกไปซื้อแหนมเนืองสีหอมก่อนเพราะว่าสิเอาไปต้อนอ่าพี่โรดเนาะทุกคนกับพี่วันเนาะกะสิให้เขาเจ็บปูเขามากินน้ำอย่างประมาณนี้กะสิซื้อสุดใหญ่สุดหนึ่งกะน่าจะเหลือๆแล้ว ตอนนี้กำลังเดินทางทุกคนเบิ่งรถติดทั้งสองฟากทางเลยบ่แม่นหยังได้ทุกคนเขาเจ้าเรียนคิวเติมน้ำมัน อันนี้ค่อนข้างว่าคิวยาวเลย ส่วนตัวนี้นี่กะคิดว่ากำลังน่ากำลังจะเปิดบ่หรือว่าจังใดเขาเจ้ามาเรียนคิวท่าเบิ่งดูเปิดแล้วบ่เบิ่งทุกคนความว่าคิวหลาย อันนี้เปิดแล้วเนาะทุกคนเนาะคิวยาวยาวปน้ำมันข้างหลังผู้นำทุกคนคันว่าอันนี้น่าจะบ่เห็นเนาะวิวข้างหลังคิวข้างหลังเนาะเห็นบ่ทุกคนหลังจากวิทย์บนปั๊มน้ำมันทั้งสองฟากทางมาแล้วกะที่เห็นว่าการสัญจรมันก็ค่อนข้างว่าลุล่วงไปด้วยดี แต่ว่าบริเวณปั๊มน้ำมันก็ต้องได้ต่อคิวเข้าไปเมื่อวานนี้ตัวกับต่อคิวคือกันทุกคน ไปเติมน้ำมันให้กับรถฮุนไดนะเพื่อที่ให้พ่อเอาไปสวนมื้ออื่นนี่ต่อคิวยาวยาวเป็นชั่วโมงสุดท้ายฮอดคิวตัวเขาเจ้าผัดปิดประตูเพราะว่ามันก็แรงแล้วนะทุกคนเนาะว่ามันห้าโมงไปห้าโมงกว่าๆแล้วทุกคนเนาะห้าโมงกว่าๆตอนแรงเด้อทุกคนเด้อ
เลยบ่ได้ใส่ซ้ำ
<laughs> เพราะว่าอยู่ไทยอาจจะบ่เข้าใจเนาะภาษา ตอนนี้พวกเขาเจ้าสิเอิ้นหยังทุ่มหนึ่งอย่างประมาณนี้นะแต่ว่าบ่แม่นเด้ออันนี้ห้าโมงแลง
บ่แม่น ทุ่มหนึ่งมันเจ็ดโมง
แม่นแม่นก็ฮู้แล้วแต่ว่า
อืม
บ่ยานเพิ่นบ่เข้าใจนะ
ห้าโมงแลงอืม
อืมห้าโมงแลงๆตอนนี้อยู่ไฟแดงหลักห้าทุกคนกำลังสิเดินทางไปที่ไปซื้อแหนมเนืองสีหอมก่อนเนาะทุกคนเนาะเป็นของต้อนของฝากไปใส่กับโบวิดกับแหนมเนืองเนาะทุกคนไปลองซานกับแหนมเนืองไปไทยกับแหนมเนืองเพราะว่ามันก็มีคนรสชาติของคำว่าแซ่บเนาะแล้วก็เป็นเครื่องต้อนของฝาก เพราะว่าบ่ว่าแต่เฮาสิไปไทยไปบ่อนอื่นแหละไปหลายๆบ่อนเขาเจ้าก็อันนั้นคือกันเนาะก็ซื้อแหนมเนืองคือกัน เพราะว่าเขาจะเช็ดกล่องเฉพาะคนที่เอาไปตั้งแข่งพร้อม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นนี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศการใช้น้ำมัน อยู่ฝั่งลาว
เราบ่มีความก็เป็น
แต่ที่จริงปั๊มนี่เป็นปั๊มที่ว่ารถติดหน่อยที่สุด แต่บ่ฮู้ว่ามันติดฮอดไส เพราะว่ามีตำรวจมีทั้งตำรวจมีทั้งคนโบกรถโอ้เขาเจ้าให้เรียงคิวทุกคน มันสิมีต่อไปทั้งลุ่มพุ่นเนาะทุกคนสิท่าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เห็นว่าทุกคนมันสิต่อไปลุ่มพุ่นบัดนี้ จนสุดพุ่นแหละทุกคนสุดสายตา
บ่ไม่มีกรรมแล้วบ่เป็น
วันไหนมีปั๊มปั๊มน้ำมันเสื้อไฟแล้วหรอเป็นเต็มเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ค่อนข้างว่าญาติแย่งกันใส่น้ำมัน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้แหนมเนืองไปที่เงียบห้อยแล้วเนาะ วันนี้ก็เดินทางไปที่ ขัวมิตรภาพเลย <laughs> อย่างนี้แม่ <laughs> มื้อนี้แม่ไปส่งเนาะทุกคนเนาะ
แหนมเนือง แหนมเนือง
มานำแม่สองคน ทุกคนตอนนี้ก็ เปลี่ยนแม่แม่ขับแล้วรู้สึก คิดหนักเลยวันนี้นี่เพราะว่า แรกๆเขาไอ้วันเขาสิพากันไปไปเชียงใหม่นำเขาไอ้วันเนาะแรกๆเป้าหมายมีการไปการไปไทยเนาะ สิไปเรียนเชียงใหม่ไปเรียนแม่กำปองเพราะว่ามีเวียกมีงานนั่นน่ะเราเอาไปเอามา ไปวันว่า งานเพิ่นเลื่อนมาซั่นหาเขาโทรบอกเมื่อกี้นี่ ก็เลยว่าเขาก็ตั้งใจที่ไปไทยแล้วเตรียมเครื่องเตรียมของแล้ว อุกใจวันนี้สิเฮ็ดจั่งใดน้อต่อไป ก็เลยเมื่อกี้ตัดสินใจว่า คันไปฮอดอยู่บ้านไอ้วันก็สิได้ค่อยๆเดินทางไปเลย สิเดินทางไป ทาง อาจจะเป็นเชียงคานหรือว่าเชียงไปทางเชียงใหม่อย่างต่างๆค่อยๆทยอยไปฮอด ไปฮอดไปฮอดอิหยังก่อนเชียงรายนะทุกคนเนาะ ก็ลองๆเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าอุกใจที่สุดก็คือ ค่าบ้านพักนะทุกคนโอ้โหแต่ละมื้อนี่ บ้านพักต่อคืนนี่สี่ร้อยบาทหนักหนักหลาย คันเทียบว่าอยู่ลาวเดี๋ยวนี้นี่ประมาณ
สองร้อย
สองร้อยบาท คันเทียบนอนคนเดียวนะ บางบ่อนก็บ่ฮอดซ้ำทุกคน บางบ่อนก็ประมาณร้อยกว่าบาทหน่อยนึง คันนอนคนเดียวนะ แบบห้องพัดลมอย่างประมาณเนี้ยนะ ตามที่โตยเคยขี่รถจักรมาเนาะทุกคนเนาะหก หกสิบพันนี่แหละหกสิบพันหรือว่าคือแต่ว่าหกสิบพันเก้าสิบพันนี่แหละบ่มั่นใจเนาะ แต่ก็ประมาณนั่นแหละทุกคนห้องนอนเตียงเดียว อันนี้เป็นสิ่งที่อุกใจที่สุดแต่ว่า ลองเบิ่งเนาะตอนหน้าทางตอนหน้าสิเป็นจั่งใดโตยเอาผ้าห่มกับหมอนเป่าลมมาอยู่ <laughs> อุกใจสุดเดี๋ยวนี้สิเดินทางแบบว่า มันบ่แม่นถิ่นของเราน่ะทุกคนแล้วเราสิสมมุติเราได้เดินทางไปไปลงจุดใดจุดหนึ่ง ทุกอย่างก็คือเป็นเงินหมดในการเดินทางบ่ว่าสิเป็นค่าตุกๆค่าจัมโบ้อิหยังต่างๆ ลองลองเบิ่งนะทุกคนเนาะคันว่าบ่ไหวแล้วก็กลับคันว่าไหวต่อคันว่า ไปได้ก็ไปต่อคันว่าบ่ไหวก็ กลับเนาะคือแต่เว้านี่แหละ ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะ อุกใจอยู่เดี๋ยวนี้
ไม่จะไปจ่ายเงินนั่นคันบ่ได้เงินน่ะ ไปจ่ายเงินบาทซ้ำ
<laughs> แม่น อีกอย่างเดี๋ยวนี้ค่าเงินบาทก็สูงแรงเนาะทุกคนเนาะหกแสนกว่าหกประมาณหกแสนปลายแล้วทุกคนตอนตัวเฮ็ดคลิปตอนไปไปแตกเงินนั่นน่ะ มีแต่ ห้าแสนปลาย ห้าแสนปลาย ห้าแสนห้า ห้าแสนหก แต่เดี๋ยวนี้หกแสนกว่าแล้วหกแสนซาวแล้ว มีแต่ขึ้นกับขึ้นขึ้นกับขึ้นเลย ค่าเงินบาทกะหนักเนาะทุกคนหนักหนักแฮงเดี๋ยวนี้ คิดหนักเลยว่าสิเอาจั่งใด แต่ว่าพอมีเงินบ่เดี๋ยวนี้ก็พอมีเงินอยู่เล็กหน่อยนึงแต่ว่าไปลองเบิ่งเนาะมันสิไปจั่งใดต่อ มันสิได้ไปต่อหรือว่าสิได้พอ ต้องท่าเบิ่งตัวจริง
คันกะไปบ่ได้ก็ลุกขึ้นก็กลับ
เนาะ
ต้องบวกลบคูณหาร
ใจก็ยังอยากไปต่ออยู่เนาะทุกคนเนาะ ถ้าเบิ่งตัวจริงเลยอันนี้ถ้าเบิ่งตัวจริงลูกเดียว เฮ้ยเซ็ง ทุกคนตอนนี้ตัวรู้สึก ตื่นเต้นอยู่เว้ยมัน มันเป็นจั่งใดวะมัน <laughs> ใจมันบ่อยู่กับเป็นจั่งใดโหจึงได้จนได้เปลี่ยนแม่ขับรถ มันคิดไปไกลแล้วนะทุกคนมันคิดไปยาวเลย แล้วก็ใกล้ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดขัวมิตรภาพแล้วทั้งๆที่เราก็เคยไปแล้ว อันนี้ก็เป็นไปการไปรอบสองเนาะแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่เนาะเพราะว่าสิได้เฮ็ดใบอ่า เขาเอิ้น Thailand Pass ยังได้เฮ็ดอยู่ตัวนี้ก็น่าจะได้เสียเงินนำตัวนี้อีกแล้วก็ แต่ว่าประกันโควิดเรายังมีอยู่บ่รู้สิใช้ได้บ่แต่ว่าวันที่ยี่สิบหก
ได้
วันที่ยี่สิบหกพู้นจึงสิหมดเดี๋ยวนี้นี่ หากว่าวันที่สิบห้าเนาะทุกคนยังเหลืออีกประมาณ ประมาณจักอาทิตย์แหมอาทิตย์ปลายเนาะ ประมาณเหลืออาทิตย์กว่าๆบ่รู้ว่าเขาสิให้ต่อบ่หรือว่าจั่งใดยังบ่เข้าบ่เข้าใจเทื่อเรื่องนี้ต้องได้ไปเบิ่งตัวจริง
สิบห้าก็ยังยังสิบเอ็ดมื้อ
ยังอีกสิบกว่ามื้อเนาะทุกคนเนาะเกือบสองอาทิตย์เนาะ ถ้าไปลุ้นตัวจริงว่ามันสิเป็นจั่งใด
เอาใส่ได้ต่อไปตีบัตรอันนั้น
มันหมดแล้วก็หมดนะเขาเออแต่เดือนหนึ่ง
ไม่ใช่น้อย
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าสิปิดตั้งแต่วันที่เก้าพู้นน่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยังเฮ็ดคนยังเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่พวกอันน่ะ Thailand Pass อิหยังต่างๆแล้วก็กับเรื่องประกันโควิดเนาะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่ก็ไปมาหาสู่กันมาบ่ได้ใส่ผ้าอัดปากละรู้สึกว่า บ่มีไผย้านแล้วก็บ่มีไผเป็นแล้วเดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าไปไสก็ปลอดภัยเบิดละ แต่ก็ไปบางจุดที่มันเป็นบ่อนสาธารณะเขาเจ้าก็ยังใส่อยู่บางคน
ได้เป็น ได้เป็นไข้เข้าไปก็แม่นไข้ยุงเดี๋ยวนี้
เนาะ
บ่แม่นโควิดละ
มันสบายแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ฝั่งไทยตัวก็รู้สึกว่ามันรู้มันก็เริ่ม สงบแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
มันสงบแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไปหาไปมาหาสู่กันได้สบายละ แต่ก็ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นเขานี่นะแม่
แม่นแหละ
บ่ฮู้เดะ แม่นแล้วแม่นแล้ว เอ้อตื่นเต้นทุกคนเด้ มันเจ็บเหี่ยวแล้วนี่ปวดเบาแล้ว
นั่นล่ะ บ้าอัน
อยากเข้าห้องน้ำเลยเว้ย จักมันตื่นเต้นเหนียวทุกคนเลยงงเลยงงกับตัวเอง อืม โหอยากเข้าห้องน้ำเลยนะนี่ อันนี้เป็นบอลที่ที่ไปละ <sighs> สิข้ามไปอีกแล้วเด้อทุกคนเด้อ
ไปสิ
ไม่ซื่อๆนี่ฮอนนาดานแล้วยังตื่นเต้นตุกตักตุกตักอีกเช่นเคยเนาะ <laughs> ไปเบิ่งซอกจอดบอลน่ะ
จอดอัน
ไม่มีบอลจอด
จอดเอาเครื่อง
เฮ้ยทุกคนเราเจอไอบอลพาเที่ยว <laughs> ตื่นเต้น เดี๋ยวเราสิไปเดี๋ยวเราสิไปทักเพื่อนเนาะทุกคนเนาะ ไปไปที่บอกเครื่องลงเครื่องลงไปเจอไอบอลพาเที่ยวเฮ้ยไปทักคนกันไปนึงเฮ้ยไอบอลไอบอล
มามามา
สวัสดีหลายๆโอ้ย
หนึ่งสอง
บังเอิญมาเจอเพื่อน
หนึ่งสองโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อนนะ
เดี๋ยวขอขอเข้าน้ำน้องในหนึ่งเด้อสบายดีไอ้โอ้ยเป็นเอฟซีโดดละ
อ่ะสวัสดีสวัสดี ได้สวัสดี โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ยคิดถึงคิดถึงลาวมากเลยไม่ได้มาลาว
น้องก็เป็นสายวอล์กมานำ โอ้โอ้ยตื่นเต้นสั่น
โอ้โห
<laughs> สั่น
เออคิดถึงลาวมากลาวเป็นประเทศที่เที่ยวแล้วสนุกมากนะนี่เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปเที่ยวกับสันติสักเดือนสองเดือนแต่เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ไหม
น้องขอถ่ายรูปน้ำในหนึ่งเลยไอ้
ได้ได้มา
โอ้ทุกคนยังสั่นอยู่โอ้ยคนหนาวแตกแบบตื่นเต้นไปทั้งตัวเลยไปเจอไอ้เพิ่นเนาะไอ้บอลเนาะทุกคนเนาะเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งของตัวในการขี่รถจักรเที่ยวโอ้สั่นสั่นแบบว่าต้องห้องเลยนะทุกคนนะเพื่อนน่าจะกำลังไปเที่ยวลาวนะทุกคนแล้วก็สิขี่รถขี่รถจักรแล้วก็เที่ยวอย่างประมาณนี้เพิ่นว่าสิเที่ยวนำไอ้สันติอย่างสักอย่างเนี่ยแหละครับเอื้อยเพิ่นเนาะทุกคนโอ้โหแบบว่าบ่คิดว่าสิได้มาเจออยู่นี่ตั้งใจว่าสิไปเที่ยวคักๆล่ะโอ้สุดสุดเท่เนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปเที่ยวทางใดฮู้นั่นนะถ้าติดตามเพิ่นต่อไปเนาะเดี๋ยวโต้ยก็สิติดตามเพิ่นพร้อมว่าเป็นจังไดเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยังสั่นอยู่สั่นแล้วก็ตกใจอยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิได้ไปแล่นเรื่องเอกสารก่อน เนี่ยทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ได้เฮ็ดเป็น Thailand Pass ฮะบ่บ่บ่ <laughs> หาสิข้ามที่ไทยที่เข้าเวียงจันทน์อีกแล้ว <laughs> ได้เฮ็ดอ่า Thailand Pass เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะเดี๋ยวตอนนี้กำลังสิเข้าไปในด่านแต่ตอนนี้ก็พอสิฮู้แล้วว่าเราว่าเข้าด่านนี้มันสิเป็นจังไดเพราะว่า <laughs> เพราะว่าก็พอมีบทเรียนแล้วเนาะการไปข้างก่อนตอนนี้ก็ได้ไปเลยที่ว่าโอ้เดี๋ยวโทรบอกไอ้วันก่อนทุกคนลืมโทรบอกเพิ่นเนาะเดี๋ยวไปฮอดพุ่นบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็เว้นอีกเดินทางไปต่อทุกคนตอนนี้ก็เดินทางไปเพื่อสิไปซื้อโอ้ยพอดีมีรถรถเมล์มา <laughs> พอดีมีรถมาเดี๋ยวไปซื้อปี้ก่อน ปีแน่
คนเดียวบ่
แม่นละ เท่าไหร่
สิบพัน คันปั่นมันกินอยู่กับเขาขี้คร้านปั่น โอ้ มัน
อ้าว คิดว่าตัวนั้นยังบ่แม่นเท่าเนาะทุกคนนะถ้าสุดหน้า หรือว่ารถตัวนี้ล่ะ ถ้านะทุกคนบัดนี้ โอ้ยโชคดีขนาดทุกคน โชคดีที่ได้เจอพี่บอลโอ้โหเป็น เอฟ ซี เพิ่นมาแต่โดนแล้วก็เบิ่งเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับ vlog แบบขี่รถจักรเที่ยวคือตัวเลยเนาะแต่ว่าเพิ่นสิเที่ยวอยู่ฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะ มากับแฟนเพิ่นนี่แหละสุดดีนี่ก็ได้ ดีใจแฮง ครั้งหนึ่งเราก็ได้เจอไอดอลของเราเองเนาะ พอดีมีแม่เพิ่นสิข้ามไปแล้วก็บ่ฮู้รายละเอียดเพิ่นก็เลยอาสา จับเครื่องมาให้เพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นมี สามีอยู่ที่ฝั่งไทยพุ่นเนาะ เพิ่นอาจจะไปหลายครั้งแล้วแหละ นี่ เกียมข้ามแล้วทุกคนรถมาแล้ว โอเคไป ขึ้นหลังบ่แม่ ไป คนจึงบ่หลาย <laughs> ให้แม่นั่งนี่ก็ได้นี่ นั่งเลยเดี๋ยวลูกนั่งหลังพี่ ตอนนี้กำลังข้ามนะทุกคน ฮอดฝั่งไทยแล้ว ตลาดอยู่ฝั่งนั้นนะทุกคนเนาะตลาด ตลาดที่ว่าเอ้ยวันเฮ็ด อ่า ขายเครื่องขายของวันเสาร์เนาะ อ่าเขาเอิ้นสวนประจัก สันสักจาก ประมาณเลยเนาะโอ้โหตกใจ ถึงแล้ว โดยจ่ายค่า Thailand Pass เจ็ดร้อยบาททุกคนธรรมดาก็ประมาณหกร้อยเนาะคันว่าเมื่อกี้เราบ่มีบทเรียนเนาะให้อ้ายเพิ่นไปส่งบ่อนที่เราเฮ็ด Thailand Pass เฮาเลยเสียให้อ้ายเพิ่นร้อยนึงเนาะหกสิบพันกีบเบาๆเสียโง่ <laughs> บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะรอบหน้าเป็นบทเรียนรอบหน้าก็บ่ได้เสียละเอ้ จ่ายค่าโง่ไปแล้ว สิฮอดแล้วเด้อทุกคนเด้อ ข้ามฝั่งไทยแล้วได้ขี่เลนซ้ายแล้วบัดนี้ ก็ก็ รถก็ย่านแม่นคันเก่าตอนที่มาคิดก่อนบ่จักว่า เปลี่ยนเลนแล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นเลนซ้ายแล้ว รอบสองเนาะทุกคนเป็นโชคดีโอ้ ให้ไปเจอพี่บอล คุ้มละครั้งนี้ นี่เนาะ มาด้านนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อน แม่พี่แม่ <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวเปียก
ตัวนี้เลขสอง
หืม
เลขสองเลขสองปองที่สอง
โอเคขอบใจ ขอบคุณนะครับเราได้ทุกคนเด้อลงลงลง
โอ้พาสปอร์ตไทยรับแบบฟอร์มออกเข้าประเทศนะจ๊ะ
อ๋อผมมีปริ้นของหมอพร้อมมาแล้วใช้ได้ไหม
ได้ครับ ไปไปรับแบบฟอร์มเขียนก่อนครับ
เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะมาคราวนี้แล้วก่อนหมู่เลยบ่ได้ถ่าคิว เดี๋ยวไปขอใบอันนั้นน้ำเพิ่นอยู่หั่นเพื่อสิมาเขียนรายละเอียด แล้วก็ข้ามไปได้แล้วเนาะ ขอเอกสารนะครับ
ครับ
ขอที่
ฟอร์ม
ฟอร์ม
พี่ไป ขอตรงนั้นเลยเด้อห้องเบอร์สิบห้าครับ
เบอร์สิบห้าหรอครับ
ครับเนี่ยป้ายฟ้าฟ้าเลี้ยวขวาเลย
อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
เบอร์สิบห้า อ๋ออยู่นี่ โอเค เขียนรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะวันนี้ก็สิเดินทางไปต่อละ ในการไปแสดง นำเจ้าหน้าที่เพิ่น <laughs> แม่เพิ่นมาพี่ละ โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังสิไปที่เก่าที่เดิมเนาะ ก็คือเซเว่นแล้วก็หาไอ้โรดมาครับเพราะว่าเอ้ยวันไปอบรมเนาะ ได้แล้ว ซีเน็ตเขายังเหลืออยู่เนาะทุกคนเนาะ เบิ่งก่อนเดี๋ยวตัวสิเปลี่ยนซิมเลยก่อนซะนะเพื่อสิบ่มีปัญหานำหลัง เพราะว่าซิมเก่าก็ยังเหลืออยู่เนาะ แถมเงินนิดก็ยังเหลืออีก โอเคทุกคนถือว่าบ่มีปัญหาเนาะอินเทอร์เน็ตยังใช้ได้ปกติ <laughs> เอ้ยวันโทรหา เห็นแล้ว
โดยข้ามมาหรือยัง
เห็นแล้ว ข้ามมาแล้วเดี๋ยวนี้ว่าสิบอกไอ้โรดมาอยู่ เพราะว่าไอ้โรดว่าเมื่อกี้เอื้อยไปอบรม น้องหาก็ข้ามด่านมาฮอดแล้วก็หาก็เปลี่ยนซิมเลย <laughs> บอกไอ้วันในนึงนะทุกคนเนาะ ข้ามมาฝั่งไทยแล้ววันนี้ วันนี้สิเป็นการท่องเที่ยวแบบเต็มโตแล้วเด้อทุกคนเว้ยวันนี้ ของตัวเนาะเพราะว่า สุดก่อนนี่ตัวมาเฮียนฮู้แล้วก็กลับไป กลับไปเวียกอยู่ที่ฝั่งลาวในนึงแล้วก็ครั้งนี้นี่ก็คือ สิไปท่องเที่ยวแบบเต็มโตก็สิลำบากใจในนึงเพราะว่า บ่เคยบ่เคยฮู้จักกับ ประเทศไทยมาก่อนแล้วก็อาจสิเป็นการไปครั้งแรกทุกบอนเนาะแล้วก็ สิ่งที่หนักใจที่สุดก็คือ <laughs> บ่มีรถเที่ยวเนาะแล้วก็ รถเที่ยวนี่ก็มันมีแหละรถประจำทางแต่ว่าก็ต้องได้ใช้ค่าใช้จ่ายเนาะ บ่ฮู้ว่าสิอยู่ได้โดนปานใดเนาะแต่ก็มีแต่แต่ก็ยังขอบใจเนาะมีอ่า ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่น สนับสนุนเนาะสนับสนุนตัวแล้วก็ บางทีกับบางแต่ละจุดก็เพิ่นก็ได้บอกว่ามาบนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เด้อแล้วก็เดี๋ยวสิพาเที่ยวอย่างประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของตัวเนาะ ได้แล้วขอบขอบคุณครับ หายเมื่อย ฮอดแล้วนะทุกคนเซเว่นมีแต่หน้าด่านนี่ละ เดี๋ยวพี่โรดก็น่าจะมารับละ ถ้าเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนเนาะว่าสิอยู่ได้โดนปานใด <laughs> แต่ก็สิไปให้มันสุดเพราะว่า เป้าหมายของเราคือคือการท่องเที่ยวเพราะว่าตัวก็บ่เคยท่องเที่ยวคนเดียวจักเทื่อก็เป็นการเปิดเปิดมุมมองให้ตัวเองในการท่องเที่ยว ในครั้งนี้เพราะว่า มาเที่ยวแบบบ่ฮู้จุดฮู้บอนบ่มีหลักแหล่งที่สิไปนี่ก็ค่อนข้างว่าลำบากเติบนิดนึงเนาะโอ้ไอ้โรดมาละ <laughs> ไหวเกิน ทางนี้เด้ ทางหลังไข่บ่ได้หรอ
หลัง
สวัสดีครับพี่โรด
สวัสดีครับสวัสดี
<coughs> เอาเครื่องล็อกมาเนาะ มีพอดีเลยพี่โรดมาครับ
สวัสดีครับ
นี่ ที่จริงก็บ่ได้ไกลหลายเนาะจากจากบอนนั้นเนาะจากเฮือน
สองหลัก สองสามหลัก
สองสามลักก็ฮอดละ
สองหลักเนี่ย
ไปวันเพิ่นไปอบรมแม่นบ่ เพิ่นกระทักมาอยู่เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นก่อนเมื่อกี้เพิ่นโทรมา
อาหารไกลหลังรถแต่ว่าเดี๋ยวไปส่งอยู่
แขนแตกเนาะไปนะ
ฮะ
แขนแตกอ่ะ
เออ
กำลังสิข้ามมาเอ้ยวันโทรว่า อ่าเพิ่นเลื่อนเด้อว่าซั่นอ้าว <laughs> เรื่องใดวะตอนนั้นก็สตันไปหน่อยนึงก็เลยว่าอย่าจังไดก็ไป เพราะว่า มันไปคันว่าบ่ได้ไปทางนั้นก็ ขี่ขี่รถไฟไป <laughs> สิลองนั่งรถไฟไป แล้วก็
ไปไส
หึ
เชียงใหม่
ก็ตั้งใจว่าเป้าหมายเป็นเชียงรายแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางผ่านมันสิผ่านตัวใดแน่ และบ่อนใดที่ที่มันควรแวะ
โอเคก็โอเคนะ
ฮะ
เอาเรื่องได้ดีกว่า คนละทั่ว
รถไฟแม่นบ่
แมน
เออ
มันจะเห็นวิว พยายามเน้นเน้นหาสายกลางเวียนเราถามบ่ได้ไป ว่ายังส่วนไปพวกทะเลอยู่นี่
หึ
เย็ดก่อนว่าซั่น
ส่วนไปไสเกาะ
ไปทะเลต่อบ่สินะ
อ๋อ
บ่ได้ไปเชียงใหม่
เออเชียงใหม่ละทะเลต่อบ่สิวะ
บ่บ่บ่เชียงใหม่บ่ได้ไปละไง
เออ
เพิ่นโทรมาบอกผู้ชายผู้สาวกันล่ะอ้ายก็เลยบ่ได้ไปหาแบบเล็กน้อยนะ ว่าจะเอาไอ้ลูกมาสอนมาอยู่เด้ ว่าจะไปหาเพิ่นแรงนี่
อืม
ก็เลยโทรบอกมาว่าได้ไปหาเด้อมันเปลี่ยนแผนแล้วซั่นนะ
<laughs>
บ่เป็นตาลุงแท้แต่ของว่าเฮาก็สิเปิดร้านลูกน้องหนีปานล่ะ
สิเปิดห้าน
สิเปิดร้านใหม่นะ
แม่นไผสิเปิด
อาจารย์หญิงอะ
อ๋อ
สิไปเปิดร้านกาแฟแล้วละเอียดนี่
โดยโดย
ตั้งใจนะ ก็เลยสิลวงเที่ยวต่อสินะ
<laughs> โดย นี่ฮอดแล้ว จุดที่เห็นประจำ เอานะทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านพี่วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้ายฮ้อนแต่ว่าก็ค่อนข้างว่าบ่ได้สับสนปนเปหลายเนาะก็คือว่าแต่ละขั้นตอนก็ผ่านสลิวสลิวง่ายๆเลยเพราะว่าการมาสุดก่อนนี่เฮ็ดให้ตัวรู้ว่าแต่สิไปจุดใดจุดใดแต่สุดนี้ก็แฮ่งให้รู้กว่าเก่าอีกเพราะว่า บ่อนเฮ็ดจั่งใดจึงสิเสียเงินน้อยกว่าเก่าเดี๋ยวอูสิไปทางหน้าเดี๋ยวสิแนะนำอูเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใดคันว่าไปถ้าไปถือไปติดกับดักทางหน้านิดนึงแล้วแม่นเสียเงินโอ้โห ร้อยบาทสองร้อยบาทเนาะไปติดกับดักแป๊บเดียวหั้นนะเขาเจ้าก็พาไปไว้ไปเฮ็ดอยู่หั่นแล้วก็แล้วเลยหยังประมาณนี้นะ ก็ท่าเบิ่งเนาะว่าการเที่ยวครั้งนี้มันสิเป็นจั่งใดมาทางเที่ยวครั้งนี้ก็ถือว่าดีหลายเนาะมาฮอด บ้านพี่วันแล้วแต่ว่าบ่บ่ฮู้ว่าสิออกเดินทางประมาณมื้อใดบ่บ่มื้ออื่นก็น่าจะมื้อ มื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อก็คือมื้อต่อๆไปหยังประมาณนี้หั้นนะก็ลองลองวางแผนเบิ่งก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใดต่อเดี๋ยวสิไป search เบิ่งแผนที่เนาะว่าการไปนี่แผนที่สิเป็นจั่งใดแหน่ไปฮอดจุดนี้แล้วสิไปเจอจุดใดแหน่บางทีบ่ได้เป็นตาแวะตกโตยก็สิไปแวะก่อนจักคืนหนึ่ง ก็เกียมหมอนกับอ่าผ้าปูไว้อยู่เนาะทุกคนเนาะโอ้ยอยากเฮ็ดคือพี่บอลขนาดทุกคนเพิ่นแต่งตัวแบบ สบายๆนะแล้วก็ชิลๆเพิ่นแบบว่าสายค่ำใส่นอนหั้นแล้วก็โตยก็รู้สึกว่าเพิ่นก็เป็นไอดอลคนหนึ่งของโตยที่ว่าโตยติดตามมาตลอดตอนไปแบบเห็นทำอิฐแบบว่า เฮ้ยสั่นทุกคนแบบว่าเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นน่ะเดี๋ยวนี้แหละทุกคน เอื้อยแฟนแฟนเพิ่นน่ะแฟนพี่บอลน่ะสิถ่ายรูปไปน่ะตัวนี้สิแหละเอื้อยถ่ายรูป <laughs> เอื้อยเราจับกล้องให้อีกเด้ตอนนั้นนะถือว่าแบบเพิ่นก็ใจดีหลายทุกคนเพิ่นเพิ่นบอกตัวอีกเด้ว่าอยากสัมภาษณ์บ่อยากล้มอย่างนำอ้ายอีกบ่ตัวก็เลยว่าโอ้ยดีแล้วขอบใจหลายๆแบบว่าส่ำนี้ก็เกรงใจเพิ่นแล้วนะทุกคนแบบเฮาไปรบกวนเพิ่นเนาะก็เพิ่นตั้งใจสิไปเที่ยวเมืองเฟืองก็ขอให้อ้ายเพิ่นเดินทางด้วยความสวัสดิภาพขอขอขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในประเทศเราเฮาเนาะขอให้อย่าเจอสิ่งที่บ่ดีเลยแล้วก็โต้ยก็คือกันเนาะขอให้ตัวเองเจอแต่สิ่งดีๆเจอแต่ผู้ที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะตอนนี้ก็มาเจอทางไอ้วันวิโรจน์แล้วก็โอ้สบายใจแล้วทางนี้นี่มาแบบนี้มาแล้วก็เพิ่นก็ไปรับอยู่ที่ด่านแล้วก็มาแล้วก็มาพักผ่อนอยู่เฮือนเพิ่นนิดนึงเนาะแล้วก็เก็บสิไปต่อเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตัวสิเอานี่แหนมเนืองเนาะเดี๋ยวสิถ้าพี่วันมาแต่ประชุมเอ้ยมาแต่อบรมเนาะแล้วก็สิกินแล้วก็น่าจะแล้วไปมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิมีแผนไปทางใดต่อเนาะแล้วก็อันนั้นก็ถ้าเป็นเรื่องของอนาคตเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า